สวัสดีค่ะ ทุกคนทราบไหมคะว่า ความสัมพันธ์ระหว่างกรดทรานส์ ทรานส์มิวโคนิกในปัสสาวะกับผลกระทบต่อสารเคมีในเลือดเป็นอย่างไร วันนี้พวกเราจะมานำเสนอวารสารเรื่อง ความสัมพันธ์ระหว่างกรดทรานส์ ทรานส์มิวโคนิกในปัสสาวะ กับผลกระทบต่อสารชีวเคมีในเลือดของพนักงานบริการน้ำมันเชื้อเพลิง ในจังหวัดระยอง ไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ เนื่องจากพนักงานบริการน้ำมันเชื้อเพลิงเป็นกลุ่มอาชีพเสี่ยงต่อการรับสารสัมผัสเบนซินเป็นอย่างมาก เคยมีการประเมินความเสี่ยงของสารเบนซินต่อสุขภาพของพนักงานในสถานีบริการน้ำมันเชื้อเพลิง พบว่าพนักงานมีความเสี่ยงต่อสุขภาพระดับสูง ทั้งนี้ต้องปฏิบัติงานอยู่ในสถานีเติมน้ำมันเชื้อเพลิงตลอดระยะเวลาการทำงานประมาณ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงต่อกะ เป็นจำนวน หก วันต่อสัปดาห์ บริการเติมน้ำมันเชื้อเพลิงพาหนะจำนวนหลายคันต่อวัน นอกจากนั้นระบบการบริการน้ำมันเชื้อเพลิงในประเทศไทยไม่มีระบบการดูดกลับไอระเหยที่หัวจ่าย ทำให้ขณะเติมน้ำมันเชื้อเพลิงทุก สามสิบ ลิตร จะมีปริมาณสารเบนซินระเหยออกมาได้ร้อยละห้า และมีความเป็นไปได้ที่พนักงานมีโอกาสรับสัมผัสสารเบนซินได้มากถึง เจ็ดร้อย มิลลิกรัมต่อวัน นอกจากนี้ไอระเหยที่เพิ่มมากขึ้นจะสัมพันธ์กับอุณหภูมิที่สูงขึ้นด้วย วัตถุประสงค์การวิจัย เพื่อศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างกรดทรานส์ ทรานส์มิวโคนิกในปัสสาวะกับผลกระทบต่อสารชีวเคมีในเลือดของพนักงานบริการน้ำมันเชื้อเพลิง จังหวัดระยอง
สาม วิธีดำเนินการวิจัย ศึกษาในกลุ่มพนักงานบริการน้ำมันเชื้อเพลิงจังหวัดระยอง เก็บข้อมูลภายในเดือนกุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีวิธีดำเนินการวิจัยโดยกำหนดกลุ่มตัวอย่าง เครื่องมือการวิจัย และการรวบรวมจริยธรรมการวิจัย และสถิติที่ใช้ดังนี้ สามจุดหนึ่ง ประชากรและกลุ่มตัวอย่างการวิจัย การคัดเลือกกลุ่มตัวอย่างดำเนินการสองขั้นตอนได้แก่ การหาขนาดกลุ่มตัวอย่างและการสุ่มตัวอย่าง สำหรับการหาขนาดของกลุ่มตัวอย่าง ได้ใช้สูตรของเวนกำหนดค่าแปรปรวนจากการศึกษาของชาญปัทมพลยง เท่ากับ เก้าสิบแปดจุดศูนย์แปด ไมโครกรัมต่อกรัมครีอะตินีน กำหนดความเชื่อมั่นที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ หนึ่งจุดเก้าหก ค่าอำนาจของการทดสอบที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ ศูนย์จุดแปดสี่ เมื่อแทนค่าในสูตรได้กลุ่มตัวอย่างจำนวน ห้าสิบสี่ คน และได้เก็บเพิ่มทดแทนการสูญหายของข้อมูลอีก สิบ คน รวมตัวอย่างทั้งสิ้น หกสิบสี่ คน หลังจากนั้นได้สุ่มตัวอย่างด้วยวิธีแบบกลุ่ม เนื่องจากสถานีบริการน้ำมันเชื้อเพลิงแต่ละแห่งมีวิธีปฏิบัติงานที่คล้ายกัน มีระยะเวลาการทำงานเท่ากัน จึงใช้วิธีแบบสุ่ม แบบยกกลุ่มทั้งสถานีจนกว่าจะครบตามจำนวน สามจุดสอง เครื่องมือการวิจัย เครื่องมือการวิจัยแบ่งออกเป็นสามชนิดได้แก่ แบบสัมภาษณ์ อุปกรณ์เจาะเลือด และอุปกรณ์เก็บปัสสาวะ รายละเอียดดังนี้ หนึ่ง การสัมภาษณ์ เก็บรวบรวมข้อมูลโดยการใช้แบบสัมภาษณ์จำนวน สาม ส่วน จำนวน เก้า ข้อ ประกอบด้วย ข้อมูลส่วนบุคคลลักษณะการทำงาน และ การสวมใส่อุปกรณ์คุ้มครองความปลอดภัยส่วนบุคคล โดยผ่านการทดสอบความตรง ได้ดัชนีความสอดคล้องมากกว่า ศูนย์จุดห้า ผ่านเกณฑ์ตามการวัดผล สอง การเก็บตัวอย่างปัสสาวะเพื่อวิเคราะห์หาปัญหากรดทรานส์ ทรานส์มิวโคนิก ผู้วิจัยเก็บปัสสาวะโดยการใช้อุปกรณ์เก็บปัสสาวะได้แก่ แก้วน้ำพลาสติก หลอดโพลีเอทิลีนขนาด สิบ มิลลิลิตร และกล่องน้ำแข็งรักษาอุณหภูมิโดยเก็บรวบรวมปัสสาวะก่อนที่พนักงานเข้าทำงาน จากนั้นนำใส่ไว้ในกล่องรักษาอุณหภูมิ เมื่อรวบรวมได้ตามครบจำนวนตัวอย่างในสถานีนั้นๆ ได้นำไปเก็บที่ตู้รักษาอุณหภูมิของโรงพยาบาลในพื้นที่ สาม การเก็บตัวอย่างเลือดโดยการใช้อุปกรณ์เจาะเลือด ได้แก่ แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สำลี ผ้าก๊อซ สายรัดแขน ชุดเจาะพร้อมเข็ม กล่องน้ำแข็งรักษาอุณหภูมิ หลอดเก็บตัวอย่างเลือดแบบใช้ อี ดี ที เอ และเลือดที่ปล่อยให้แข็งตัว เจาะเลือดด้วยพยาบาลวิชาชีพ จากนั้นได้นำส่งตัวอย่างไปวิเคราะห์ทางห้องปฏิบัติการ ที่เดียวกับวิเคราะห์ปัญหากรดทรานส์ ทรานส์มิวโคนิก ในการวิเคราะห์เลือด ได้ทดสอบความสมบูรณ์ของเลือด การทำงานของตับ และการทำงานของไต ด้วยเครื่องสเปกโทรโฟโตมิเตอร์
จุดสาม จริยธรรมการวิจัยในมนุษย์ การวิจัยผ่านพิจารณาจากคณะกรรมการ ในคณะสาธารณสุขมหาวิทยาลัยบูรพา เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง สามจุดสี่ การวิเคราะห์ข้อมูล ประมวลข้อมูลโดยใช้สถิติวิเคราะห์ตามลักษณะค่าตัวแปรคือตัวแปรไม่ต่อเนื่อง ได้แก่ เพศ โรคประจำตัว การสูบบุหรี่ การดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ การสวมใส่ชุดคุ้มครองความปลอดภัยส่วนบุคคล ค่าร้อยละ สำหรับค่าตัวแปรต่อเนื่องได้แก่ อายุ จำนวนปีที่ทำงาน ปริมาณเม็ดเลือดจำแนกตามลักษณะเอนไซม์ที่เกี่ยวข้องกับการทำงานของตับและไต ข้อมูลการกระจายแบบปกติได้แสดงค่าเฉลี่ยส่วนเบี่ยงเบนมัธยฐาน สำหรับข้อมูลที่กระจายแบบไม่ปกติแสดงเรขาคณิตค่ามัธยฐาน ส่วนควอไทล์ เปอร์เซ็นไทล์ ค่าต่ำสุดและสูงสุดค่ะ สี่ ผลการวิจัย สี่จุดหนึ่ง ลักษณะทางประชากร ลักษณะทางประชากรของพนักงานบริการน้ำมันเชื้อเพลิง จำนวน หกสิบสี่ คน ส่วนใหญ่เป็นเพศชาย หนึ่ง สำหรับพฤติกรรมสุขภาพพบว่าปัจจุบันพนักงานยังดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ เพศชายดื่มมากกว่าเพศหญิง สอง พฤติกรรมการสูบบุหรี่พบว่าส่วนใหญ่พนักงานไม่สูบบุหรี่ ส่วนมากผู้ชายจะสูบเยอะกว่าผู้หญิง สี่จุดสอง ปริมาณการให้บริการน้ำมันเชื้อเพลิงจำแนกตามประเภทของรถ การเก็บรวบรวมข้อมูลครั้งนี้ได้เก็บในพนักงานที่ทำงานสองกะไม่มีการควบกะการทำงานจำแนกออกเป็นประเภท กะเช้า กะบ่าย เมื่อพิจารณาจำแนกตามประเภทของรถพบว่ามี สาม อันดับ อันดับที่ หนึ่ง รถที่นั่งส่วนบุคคล สี่ ล้อ อันดับที่ สอง รถกระบะ สี่ ล้อ อันดับที่ สาม รถจักรยานยนต์
สี่จุดสาม ระดับของกรดทราน ทรานส์มิวโคนิกในปัสสาวะ เมื่อพิจารณาแต่ละกะการทำงาน พบปริมาณกรดทราน ทรานส์มิวโคนิกไม่มีความแตกต่างกันดังนี้ ในกะเช้าก่อนเริ่มทำงานมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดสอง หลังการทำงานมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สามสิบสาม ในกะบ่ายก่อนเริ่มทำงานมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ แปดสิบห้าจุดหก และหลังการทำงานมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ดจุดเก้า ค่ะ สี่จุดสี่ การประเมินสารชีวเคมีในเลือด ผลการทดสอบทางห้องปฏิบัติการประเมินสารชีวเคมีในเลือดพบว่า หนึ่ง พนักงานมีค่าเฉลี่ยความสมบูรณ์ของเลือดได้แก่ เม็ดเลือดขาว เม็ดเลือดแดง และก็เกล็ดเลือด การทำงานของตับได้แก่ เอนไซม์อะลานีนอะมิโน สอง ทรานสเฟอเรส และเอนไซม์แอสพาร์เตตอะมิโนทรานสเฟอเรส และการทำงานของไตได้แก่ ยูเรียไนโตรเจนในเลือด และครีอะตินีนอยู่ในเกณฑ์ปกติ โดยทั้งกะเช้าและกะบ่ายมีปริมาณสารชีวเคมีในเลือดที่ไม่แตกต่างกัน สี่จุดห้า การทดสอบความสัมพันธ์ระหว่างกรดทราน ทรานส์มิวโคนิกในปัสสาวะกับสารชีวเคมี เมื่อพิจารณาตามกะการทำงานพบว่า ในกะเช้ากรดทราน ทรานส์มิวโคนิกในปัสสาวะ มีความสัมพันธ์เชิงลบกับปริมาณเม็ดเลือดแดง ฮีโมโกลบิน และฮีมาโตคริตอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ สำหรับพนักงานกะบ่ายพบว่าปริมาณกรดทราน ทรานส์มิวโคนิกในปัสสาวะ มีความสัมพันธ์เชิงลบกับปริมาณเม็ดเลือดแดง และปริมาณกรดทราน ทรานส์มิวโคนิกมีความสัมพันธ์เชิงบวกกับปริมาณเม็ดเลือดขาว และครีอะตินีนอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ
ห้า อภิปรายผล หนึ่ง ลักษณะการทำงาน พนักงานทำงานบริการน้ำมัน แบ่งออกเป็นสองกะ กะละแปดชั่วโมง ทำงานหกวันต่อสัปดาห์ ระยะเวลาทำงานสอดคล้องกับหลายการศึกษาในประเทศไทย สอง จากข้อมูลการศึกษาเป็นข้อสังเกตเห็นได้ว่า กะเช้ามีปริมาณกรดทรานส์ ทรานส์มิวโคนิกในปัสสาวะมากกว่ากะช่วงบ่าย และผลต่างที่เกิดขึ้นระหว่างก่อนและหลังการทำงานในกะเช้า มีปริมาณเพิ่มมากกว่ากะช่วงบ่าย ในขณะที่ปริมาณรถที่เข้ารับบริการในกะบ่ายมีมากกว่ากะช่วงเช้า สาม จากการทดสอบความสัมพันธ์ระหว่างปริมาณกรดทรานส์ ทรานส์มิวโคนิกกับสารชีวเคมีในเลือด พบว่าปริมาณกรดทรานส์ ทรานส์มิวโคนิกในปัสสาวะ มีความสัมพันธ์เชิงลบกับปริมาณเม็ดเลือดแดง ฮีโมโกลบิน และฮีมาโตคริตอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ ทั้งนี้เม็ดเลือดแดงเป็นพารามิเตอร์ผลกระทบที่ไวต่อการเปลี่ยนแปลงจากพิษของสารเบนซีนมากที่สุด หก ข้อเสนอแนะ จากผลการศึกษาพนักงานบริการน้ำมันเชื้อเพลิง ควรได้รับการคัดกรองภาวะสุขภาพด้วยตัวบ่งชี้ผลกระทบต่อร่างกาย โดยการตรวจความสมบูรณ์ของเลือดและการทำงานของไต และในอนาคตหากต้องการยืนยันผลที่แน่ชัด ควรตรวจวัดสารเบนซีนที่ระดับลมหายใจร่วมด้วย อีกทั้งควรออกแบบการศึกษาในรูปแบบเชิงวิเคราะห์ เพื่อพิสูจน์ความสัมพันธ์เชิงเหตุและผลได้ชัดเจนยิ่งขึ้น พวกเรา กลุ่มหัวใจปลาดาว ขอจบการนำเสนอวารสารเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างกรดทรานส์ ทรานส์มิวโคนิกในปัสสาวะ กับผลกระทบต่อสารชีวเคมีในเลือดของพนักงานบริการน้ำมันเชื้อเพลิง จังหวัดระยองค่ะ พวกเราขอขอบคุณค่ะ